สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับรับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมา พูดถึงเหรียญ5บาทนะครับที่ผมรับซื้อนะครับในราคาสูงสุดถึง 3,000 บาทนะครับ จะเป็นแบบไหนนะครับวิธีดูยังไงนะครับต้องดูคลิปนี้นะครับดูให้จบนะครับอย่ากดข้ามครับแล้วคุณก็จะได้รับความรู้แล้วก็ได้ขายเหรียญจริงๆให้กับผมได้นะครับ ส่วนถ้าคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับหรือว่าหลงเข้ามาดูนะครับถ้ารู้สึกชอบนะครับ ในคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะครับส่วนคนไหนที่กดติดตามแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมแชร์ให้ผมด้วยนะครับแชร์ให้ผมแชร์ให้โลกรู้หน่อยนะครับแชร์ให้ทุกคนรู้นะครับว่าผมรับซื้อจริงๆนะครับ ผมไม่ได้มาหวังยอดวิวหรืออะไรนั้นนะครับสิ่งที่ผมหวังอันดับแรกคือผมต้องการรับซื้อเหรียญจริงๆนะครับเหรียญหรือพระเครื่องกับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มากกว่านี้นะครับให้เป็นในวงกว้างมากกว่านี้นะครับผมถึงอยากให้ช่วยแชร์นะครับ ส่วนเรื่องยอดวิวนะครับมันเป็นรายได้ เสริมเข้ามานะครับเหมือนเป็นแบบ ค่าเหนื่อยนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เยอะนะครับก็เลยไม่ได้หวังอะไรมากนะครับเอาตามนี้นะครับอย่าเข้าใจผิดแล้วกันนะครับเพราะผมก็ถามว่าหวังไหมยอดวิวก็พอประมาณนะครับก็ดีกว่าเหนื่อยฟรีนะครับถ้าได้ยอดวิวมันก็ดีกว่าเหนื่อยฟรีนะครับแต่จริงๆก็ อยากรับซื้อเหรียญมากกว่านะครับโอเคนะครับถ้าเข้าใจก็ เดี๋ยวจะไปเริ่มดูเลยนะครับส่วนช่องทางการติดต่อนะครับอยู่ที่มุมบนซ้ายมือนะครับเหมือนเดิมนะครับเป็น ID Line นะครับก็แอดมาได้เลยนะครับ แล้วก็ ราคาที่ผมรับซื้อในคลิปนี้นะครับก็เป็นราคาของพ่อค้าคนกลางนะครับไม่ได้ราคาที่แบบว่าเขาขายกันทั่วไปใน Facebook หรืออะไรนะครับถ้าใครอยากขายได้ราคาสูงๆก็ไปขายใน Facebook นะครับไม่ต้องมาขายผมนะครับโอเคนะครับถ้าเข้าใจแล้วก็ดูได้แล้วนะครับอันนี้ดูเป็นความรู้ก็ได้นะครับหรือจะดูแล้วเพื่อขายได้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ โอเคนะครับเริ่มเลยแล้วกัน เหรียญ5บาทนะครับที่ผมจะรับซื้อนะครับ เป็นเหรียญ5บาทนะครับของปีนะครับ2540นะครับ2540นะครับแบบนี้นะครับ ที่ผมรับซื้อในราคาสูงสุดถึง 3,000 บาทนะครับ จำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับเหรียญนี้นะครับอยู่ที่ 10,600 เหรียญนะครับ และส่วนผสมนะครับเนื้อในการผลิตเนื้อของเหรียญนี้นะครับก็เป็นนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดงนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับขนาดประมาณ24มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับ 7.5 กรัมนะครับอันนี้คือประวัติย่อๆคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ ส่วนเหรียญที่ผมจะรับซื้อก็เป็นเหรียญแบบนี้นะครับปี 2540 นะครับ5บาทนะครับเป็นแบบธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ ไม่ต้องพระเศียรตรงไม่ต้องพระเศียรตรงพระเศียรขวานะครับแบบนี้นะครับถ้ามีตรงตามพศผมก็รับซื้อทันทีนะครับในราคานะครับ 3,000 บาทนะครับ แต่นะครับเหรียญนี้นะครับที่ผมถืออยู่นี่นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับนี่ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ปี 40 นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ ไม่ใช่เหรียญที่มันเป็นปี 40 แท้ๆครับ เป็นเหรียญที่โดนผ่านการตกแต่งขึ้นมานะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็คือผ่านการตกแต่งมาจากปี 2550 นะครับ 2550 นะครับ เอาเหรียญ 2550 มาเจียหางออกนะครับ มาเจียหางออกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในเหรียญ 2550 เดี๋ยวผมจะมีเหรียญจริงให้ดูนะครับ ว่าลักษณะแบบไหน แล้วผมจะมาบอกจุดตายจุดดูของเหรียญที่ไหนที่มันแบบว่าเป็นเหรียญแต่งมาบ้างนะครับ เพราะเหรียญปี 40 นะครับ มันจะมี 2 ปีนะครับ ที่เขานิยมเอามาตกแต่งกันให้เป็นปี 40 ครับ ก็จะมีนะครับ ปีนะครับ 4 ปี 50 นะครับ กับปี 41 นะครับบุตรผิดนะครับปี 50 กับปี 41 นะครับ เหรียญนี้เป็นปี 50 นะครับ ตกแต่งมาแล้วก็ยังมีปี 41 นะครับ ที่เขาจะเอามาแต่งเป็นเหรียญปี 40 นะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่เหรียญปี 41 ก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ ว่าดูยังไงนะครับ นี่นะครับ เหรียญปี 41 นะครับ อันนี้คือเหรียญปี 41 นะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับ ก็เหมือนปกติทั่วไปนะครับ เรายังแยกไม่ได้นะครับ ด้านข้างก็แยกไม่ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็เหมือนกันทั่วไปนะครับ แล้วเราจะมามีวิธีดูยังไงล่ะว่าเหรียญตกแต่งมาหรือเปล่าว่าไหนเป็นปี 41 นะครับ ถ้าเราจำเหรียญปี 41 ได้นะครับ เราก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่ปี 40 แล้วกัน เอาง่ายๆนะครับ ตอบแบบบอกแบบกวนๆนะครับ แต่ถ้าแบบเอาจริง ๆ หลักการจริง ๆ นะครับ อันดับที่1นะครับ เราต้องดูตรงนี้นะครับ ดูเลข1ดูเลข0เนี่ยครับ ที่เขาเอามาเจียเป็นเลข0นะครับ เลข1ตรงนี้นะครับ มันต้องเป็นลักษณะกลมนะครับ เหมือนเลขไทยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปี 40 แท้ๆนะครับ ลักษณะจะต้องกลมแบบเลขไทยนะครับ แล้วก็จุดที่2นะครับ บนเลข5นะครับ บนเลข5นะครับ บนเลข5ตรงนี้นะครับ เส้นนะครับ เส้นตรงนี้นะครับ ต้องไม่เต็มนะครับ เส้นบนสุดบนเลข5เนี่ยครับ มันจะมี2เส้นนะครับ เส้นที่มันพุ่งไปถึงพุ่มไม้ด้านขวามือเห็นไหมครับ เนี่ย จะต้องไม่เต็มนะครับ เส้นตรงนี้จะต้องไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ไม้จิ้มฟันแล้วกันนะครับ เพื่อการแบบจะได้ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นปี 40 แท้ๆนะครับ เส้นตรงนี้จะต้องไม่เต็มนะครับ เนี่ยนะครับ เส้นตรงนี้จะต้องไม่เต็มนะครับ มันจะขาดออกไปนะครับ ถ้าเป็นปี 40 นะครับ อันนี้ปี 41 นะ เส้นมันจะเต็ม มันเกือบจะชนต้นไม้เห็นไหมจะเกือบจะชนตรงนี้นะครับ และอันดับที่3นะครับ หน้าตัว สระอานะครับ ตรงตัวสระอาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีเส้นตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นปี 40 นะครับ แล้วก็ตรงหัวทอทหารตรงนี้ก็จะไม่มีเส้นนะครับ ไม่มีเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงหน้าหัวทอทหาร แล้วก็ตรงหัวของสระอาจะไม่มีเส้นขีดมานะครับ เห็นไหมครับ ขีดมาชนกับบอใบไม้ หรือขีดมาชนหลังสระอาอะไรอย่างนี้จะไม่มีเส้นเชื่อมกันอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นปี 40 แท้ๆนะครับ ย้ำนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าเป็นปี 40 นะครับ ดูคลิปนี้ดูให้เข้าใจนะครับ ผมอธิบายให้นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ใครที่รู้แล้วก็ต้อง ขออภัยนะครับเพราะท่านเก่งแล้วผมก็ขออภัยนี้ผมให้นักสะสมมือใหม่นะครับโอเคนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ในเลข5ไทยนะครับในเลข5ไทยนะครับเดี๋ยวผมใช้นี่นะครับตรงจุดนี้นะครับนี่นะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับในเลข5นะครับตรงนี้นะครับต้องไม่มีเส้นขีดตรงนี้นะครับขีดตรงกลางระหว่างเลข5ตรงนี้นะครับต้องไม่มีนะครับถ้าเป็นปี40ต้องไม่มีนะครับเลข5ตรงนี้นะครับขีดในเลข5ตรงนี้ต้องไม่มีนะครับ นี่นะครับใช้กล้องให้ดูอีกทีนะครับอ่ะ นี่นะครับต้องไม่มีนะครับเส้นตรงนี้นะครับเส้นตรงกลางเลข5เนี่ยในตัวเลข5ต้องไม่มีนะครับถ้าเป็นปี40นะครับ แล้วก็ พื้นกระเบื้องนะครับพื้นกระเบื้องบนเลข5นะครับบนนี้นะครับต้องไม่เต็มนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ พื้นกระเบื้องนะครับ บนเลข5นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับ ต้องไม่เต็มนะครับต้องไม่เต็มต้องไม่มีขีดเต็มขึ้นมานะครับมันต้องห่างนะครับ ถ้าเป็นปี40นะครับอันนี้เห็นว่าขีดมันจะชนปลายหางเลข5เลยนะครับถ้าเป็นปี40แท้ๆจะไม่มีเส้นขีดชนมาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือปี41นะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับอันนี้คือตัวอย่างแรกนะครับคือเหรียญปี41ที่เอามาปลอมที่จะเอามาปลอมเป็นปี40นะครับต้องไม่มีตรงจุดตามนี้เหมือนที่ผมบอกนะครับถ้าเป็นปี40แท้ๆนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะหยิบเป็นเหรียญปี50ให้ดูนะครับปี50นี่นะครับ อีกปีหนึ่งที่เขาจะปี50จะเหมือนมากกว่าปี41นะครับจะทำการแก้ไขได้เหมือนมากกว่าปี41นะครับต้องระวังนะครับสำหรับคนไหนที่ดูไม่เป็นต้องระวังนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับของปี50นะครับก็เหมือนแบบปกติทั่วไปนะครับก็จะเหมือนกันนะครับ50กับ40นะครับแยกไม่ออกนะครับส่วนด้านข้างก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับเห็นไหมสอดไส้ทองแดงเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันนะครับเราต้องมาแยกที่ด้านหลังอย่างเดียวนะครับ จุดแรกนะครับจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับบนม้วนเลข5นี้นะครับนี่นะครับ ในม้วนเลข5ตรงนี้นะครับต้องไม่มีเส้นนะครับถ้าเป็นปี40ต้องไม่มีเส้นตรงนี้นะครับเห็นไหมครับปี40จะไม่มีเส้นตรงนี้แล้วก็เส้นตรงนี้นะครับ เนี่ยเส้นลายเลข5แล้วก็บนม้วนเลข5นะครับเดี๋ยวผมจะใช้กล้องให้ดูนะครับเนี่ยในม้วนเลข5เนี่ยครับจะไม่มีเส้นตรงกลางนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดโอเค นี่นะครับในม้วนเลข5นะครับจะไม่มีเส้นข้างในนะครับเห็นไหมเส้นคาดมาอย่างเงี้ย นะครับ เห็นไหมครับกล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับวันนี้ต้องขออภัยนะครับแล้วก็ตรงในตัวเลข5นะครับต้องไม่มีเส้นเหมือนกันนะครับถ้าเป็นปี40นะครับ อันนี้คือเป็นปี50นะที่ผมให้ดูนะครับอย่างงงกันนะครับ ผมไม่มีเหรียญจริงให้ดูนะปี40ต้องขออภัยนะครับ และอันดับที่2นะครับอันดับที่2นะครับ หน้าตัวทอทหารกับหน้าตัวสระอากับหน้าหัวทอทหารนะครับต้องไม่มีขีดตรงนี้นะครับเหมือนปี41เหมือนปี41นะครับ เนี่ยมันจะมีขีดอย่างนี้มันปี41เห็นไหมครับแต่เหรียญปี40จะไม่มีนะครับตรงทอทหารกับตรงหน้าสระอาอย่างนี้จะไม่มีขีดนะครับปี40แท้ๆนะครับ นี่นะครับ จะไม่มีขีดตรงหน้าหัวทอทหารกับหัวสระอานะครับถ้าเป็นปี40แท้ๆนะครับย้ำนะครับ เหรียญนี้คือไม่ใช่40นะครับ และอันดับที่3นะครับกระเบื้องบนเลข5นะครับกระเบื้องบนเลข5นะครับ ต้องไม่เต็มนะครับต้องไม่เต็มนะครับตรงนี้ต้องไม่เต็มนะครับเนี่ยขีดนี้ต้องไม่ชนตรงนี้นะครับขีดตรงนี้ต้องไม่ชนตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วผมก็จะซูมให้ดูนะครับใช้กล้องนะครับเห็นไหมครับ ขีดด้านบนเลข5เนี่ยครับ บนสุดนะครับเห็นไหมมันจะไม่ชนกับพุ่มไม้นะครับถ้าเป็นปี40แท้ๆจะไม่ชนพุ่มไม้นะครับ แบบนี้นะครับอันนี้คือปี50นะครับ แล้วก็ระหว่างคำว่าพศนะครับ ปี40นะครับจะต้องห่างกว่าปี50นะครับตรงนี้มันจะดูยากนะครับนี่ตรงนี้ไม่ดูยากนะครับถ้าคนเคยเห็นบ่อยๆนะครับตรงจุดระหว่างคำว่าพศนะครับแล้วก็ตรงจุดด้านหลังสอศาลาตรงเลขตรงหน้าเลข2นะครับต้องห่างกันมากกว่านี้นะครับถ้าเป็นปี40แท้ๆนะครับ ตรงนี้จะต้องห่างกันนะครับทั้งพศทั้งจุดตรงหน้าเลข2นะครับต้องมีระยะห่างมากกว่าปี50นะครับจุดนี้จะดูยากนะครับจะดูยากถ้าคนไม่เคยเห็นนะครับ ดูจุดแรกๆที่ผมบอกดีกว่านะครับ ส่วนนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ดูยากเหมือนกันนะครับเป็นจุดที่แบบว่าเขาเจียออกนะครับปลายหางเลข5ตรงนี้นะครับถ้าเขาเจียตรงหัวกลมๆของม้วนเลข5ออกนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นเส้นตรงนะครับมันก็จะแบบตรงนี้นะครับ นี่นะครับมันก็จะตรงขึ้นมาอย่างนี้ถ้าเขาเจียตรงนี้ออกใช่ไหมครับมันก็จะตรงขึ้นมาอย่างนี้นะครับซึ่งเหรียญจริงๆปี40นะครับตรงนี้จะตรงและปลายตรงนี้นะครับจะงงเข้านะครับปลายจะงงเข้านะครับโค้งมาด้านหลังนะครับด้านหลังของเลข5นะครับเป็นปี40แท้นะครับแต่อันนี้ปี50นะครับปลายเขาจะตรงอย่างนี้นะครับและเส้นก็จะยาวกว่านะครับหางนะครับ ต้องจำลักษณะให้ได้นะครับแต่ตรงจุดนี้มันก็จะดูยากนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับเราดูตรงจุดนี้อย่างเดียวพอนะครับนี่ดูจุดนี้ก่อนต้องไม่มีตรงนี้นะครับอันดับแรกเอาแบบวิธีง่ายๆของผมนะครับสำหรับคนที่ไม่เป็นครับต้องไม่มีเส้นตรงนี้1เส้นตรงนี้2นะครับ เส้นตรงนี้3นะครับหน้าสระอาแล้วก็เส้นตรงนี้4นะครับหน้าทอธงนะครับหน้าหัวหน้าหัวทอทหารนะครับพูดผิดนะครับหน้าหัวทอทหารแล้วก็หน้าหัวสระอานะครับต้องไม่มี4จุดนี้ก่อนครับถึงจะเข้าข่ายนะครับและที่เหลือเราค่อยมาดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือจุดเทคนิคของผมง่ายๆนะครับต้องดูตรงนี้นะครับ ไอ้จุดอื่นนี้มันเป็นส่วนประกอบย่อยนะครับเผื่อวันใดวันหนึ่งเขามีงานฝีมือมากกว่านี้นะครับเพราะไอ้ตรงจุดนี้นะครับมันจะลบง่ายนะครับมันจะลบง่ายมากที่สุดนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเวลาเขาเจียออกมันจะเจียออกง่ายมากนะครับตรงนี้นะครับถ้าเขาเจียเก่งๆนะครับริ้วรอยจะไม่ค่อยเห็นครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับแต่ถ้าไอ้ตรงจุดนี้นะครับมันจะทำไม่ได้เลยนะครับจะเจียออกไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือแบบจุดที่แบบ advance ขึ้นไปนะครับสำหรับคนที่ดูเก่งแล้วนะครับแต่อันนี้คือจุดเบื้องต้นที่ดูตอนแรกก่อนละกันครับ4จุดนี้นะครับนี่1 2 3 4นะครับ4จุดนี้ที่ผมบอกนะครับอันนี้คือแบบจุดแรกๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเจียยากหน่อยนะครับเพราะมันแคบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงหางตรงนี้จะเจียยากที่สุดนะครับ แล้วก็ตรงจุดตรงนี้ก็เจียไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเจียไปคนก็รู้ทันทีนะครับ ถ้าคนที่เขาดูเป็นนะครับ อันนี้มันจะเป็น advance ขึ้นไปนะครับ มันจะยากไปหน่อยนะครับ แต่ผมว่ามาอธิบายให้นะครับคร่าวๆนะครับ เพราะเห็นบางคนบอกมีกันทุกคนครับ ปี 40 นะครับ ผมพูดตรงๆนะครับ ปี 40 นะครับ ผมเท่าที่ผมรับซื้อมานะครับ ชาวบ้านธรรมดานะครับ ทั่วไปนะครับ ยังไม่มีมาขายให้ผมนะครับ มีแต่คนที่เขาเก็บสะสมอยู่แล้วที่เขารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าปี 40 มันผลิตน้อยหายากที่เขาเก็บมานานแล้วนะครับ มาขายให้ผมนะครับ แต่ถ้าเป็นปี 46 อย่างเงี้ยครับ มีนะครับ ชาวบ้านทั่วไปหาเจอได้นะครับ ขึ้นรถเมล์แล้วเจอได้นะปี 46 นะครับ ยังมีโอกาสเจอได้ง่ายกว่านะครับ ไอปี 40 เนี่ยมันคือหมดสิทธิ์นะครับ หมดสิทธิ์ที่จะแบบว่าฟุกเจอ ถ้าใครเจอนี่ถือว่าโคตรโชคดีเลยนะครับ ระดับถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่เลยแล้วกันนะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลยนะครับ อย่างนั้นนะถูก2ตัวอะไรอย่างเงี้ยระดับนั้นเลยนะครับ ถ้าใครเจอนะครับ ถ้าใครแบบใช้ชีวิตประจำวันแล้วเจอนะครับ เท่าที่ผมไอ้นี่มาผมไม่เคยเจอแล้วกันนะครับ ในปี 40 นะครับสำหรับคนธรรมดาทั่วไปที่เอามาขายนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครมีนะครับ ผมรับซื้อนะครับ ในราคานะครับ 3,000 บาทนะครับ ปี 2540 แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่คิดว่าราคามันถูกเกินไปนะครับ คุณไม่ต้องมาขายผม แล้วคุณไม่ต้องมาคอมเมนต์หรือมาว่าผมในไลน์ว่าทำไมรับซื้อถูกจังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณรู้ว่าร้านไหนเขารับซื้อกันเป็นหมื่นหรือเป็นอะไรคุณก็ไปขายเขาครับ มันไม่ได้ยากเลยคุณจะมาบ่นให้ผมฟังทำไมครับ ใช่ป่ะครับ เพราะว่าผมก็บอกอยู่แล้วผมเป็นพ่อค้าคนกลางผมก็ต้องมีกำไรนะครับ ผมรับซื้อราคามันมีขึ้นมีลงนะครับ ราคาตอนนี้ 3,000 ราคาอีก2เดือนข้างหน้าผมอาจจะรับ 5,000 ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ป่ะครับ คุณไม่ได้คุณมาโวยวายใส่ผมหาว่าผมซื้อถูกนะครับ ก็ผมบอกแล้วว่าผมซื้อถูก ผมซื้อไปต้องมีกำไร ก็เข้าใจตามนี้นะครับ ไม่ให้มาโวยวายทำเป็นเด็กพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะครับ ผมไม่ค่อยชอบนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอธิบายอะไรตรงๆขนาดนี้คุณยัง มางอแงงี่เง่าอะไรอีกไม่รู้ ถ้าคุณรู้ที่ขายที่ไหนที่มันแพงๆเชิญคุณไปขายเลยครับนะครับ หรือว่าคุณมีวิธีการที่คุณขายได้แพงคุณก็ไปขายครับ คุณจะมาขายร้านรับซื้อทำตืดอะไรล่ะครับ จริงป่ะ ผมพูดตรงๆนะนี่ผมคนตรงๆแล้วผมไม่ได้อ้อมค้อมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจหรือไม่ชอบใจก็ไม่ต้องดูนะครับ หรืออยากจะดูผมเพื่อคอยแซะผมคอยกด dislike ผมก็เชิญตามสบายนะครับ ผมไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับ ผมอยู่โลกความเป็นจริงนะครับ ไม่ได้อยู่ในโลกความฝันนะครับ ไม่ได้อยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ อันนี้คือตัวตนของผมนะครับ ใครชอบไม่ชอบก็ตามนั้นแหละครับ นะครับ แต่คนไหนที่ชอบผมและสนับสนุนผม ผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนไหนที่ชอบคนพูดตรงๆนะครับ ไม่อ้อมค้อมแบบผมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แต่ใครไม่ชอบแต่ยังติดตามอยู่ ผมก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับ ถือว่าทุกคนเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบยอมรับความเป็นจริงของโลกใบนี้ได้นะครับ ว่ามันก็ต้องพูดกันอย่างนี้นะครับ เพราะสมัยนี้มีแต่คนพูดจาหลอกลวงอ้อมค้อมไปอ้อมค้อมมาไม่เข้าเรื่องสักทีนะครับ โอเค ผมขอเป็นหนึ่งในคนที่มันแบบพูดตรงๆแล้วกันนะครับ ใครเปลี่ยนตัวตนผมไม่ได้นะครับ อันนี้ขออภัยนอกเรื่องหน่อยนะครับ เพราะผม เป็นอย่างนี้แหละนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ใช้ช่องทางการติดต่อนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีเหรียญเยอะๆหรือมีพระเครื่องเยอะๆอยากให้ผมไปดูที่บ้านนะครับถ้ามันไม่ไกลจากกทมมากนะครับก็โทรมาหาผมได้นะครับ084นะครับ341นะครับ9156นะครับ084 341 9156นะครับโทรได้ช่วง9โมงเช้าถึง4ทุ่มนะครับหรือไม่ก็ add ไลน์มาเบอร์นั้นก็ได้นะครับเบอร์ที่ผมให้ไว้เมื่อกี้นะครับหรือไม่ก็ add ไลน์มาที่ ไลน์ดีนะครับ AON นะครับ CHANNEL 888นะครับ ON Channel 888นะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็น QR code ไว้ให้นะครับ โอเคนะครับเข้าใจตามนี้นะครับ ถ้ายังไงนะครับก็ ยังไงก็ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนนะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ